รับบุญร่วมกันนะครับทุกคน คุณแม่ครับพรุ่งนี้เราจะมีเลี้ยงพระอีกเหรอครับ
<laughs> จ้าพรุ่งนี้เป็นวันฉลองครบรอบหลักสูตรพระธรรมทูตสามสิบปี พ่อหลวงของเราชาวไทยรัชกาลที่สิบคือหกรอบพระองค์ทรงเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ถวายสังฆทานหลวง แม่ก็เลยอยากให้พวกเราได้มีส่วนร่วมทำสเต็กปลาแซลมอน ให้กับทุกๆท่าน แล้วก็สลัดผลไม้นะลูกนะ ลูกๆทุกคนที่ร่วมบุญมานะลูก แม่กราบโมทนาบุญทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้จำนวนพระประมาณสามร้อยรูป แล้วก็ฆราวาสอีกประมาณร้อยท่านนะคะ โมทนาบุญกับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ
วันนี้คุณแม่ท่านต่อยอดบุญเพิ่มให้กับทุกๆคนนะครับสำหรับบุญครั้งก่อนที่ทุกคนร่วมกันทำมา ท่านปันมาช่วยงานโรงทานเลี้ยงพระอีกกว่าสามร้อยรูปพรุ่งนี้นะครับ อนุโมทนาบุญรับบุญร่วมกันนะครับทุกคน